ดูที่อยู่ Gmail ยังไงอะพี่ วิธีดูที่อยู่ Gmail ของเราเองในโทรศัพท์มือถือทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีเล่นดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creator ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับที่ถามกันเข้ามาว่าเราจะดูที่อยู่ Gmail ของเรายังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะซื้อโทรศัพท์มือถือมาแล้วจากทางร้านนะครับ ทางร้านได้ทำการเข้าบัญชี Google ตั้งบัญชีอะไรให้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาสมัครเขาใช้บัญชี Gmail อะไรมาให้เรานะครับ เขาอาจจะเขียนใส่กระดาษมาให้เรานะครับ เพื่อให้เรา จำแต่เราจำไม่ได้เราทิ้งไปแล้วมันลืมมาแล้วนานแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราใช้ Gmail อยู่ทุกวันเนี่ยเราใช้ Gmail อะไรนะครับ เราจะทำยังไงเราจะดูยังไงนะครับเพราะปกติเราก็ใช้ Google Play Store เนี่ยในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ โทรศัพท์มือถือ Android ทุกวันนี้จะผูกบัญชีกับ Gmail หรือว่า Google Mail อยู่แล้วนะครับ วิธีการเข้าไปดูนะครับ เราก็เข้าไปในบัญชี Google ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ Gmail ตรงนี้ได้เลยนี่ กดเข้าไป มันก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมเป็นรูปโปรไฟล์ของอีเมลที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ ถ้าเราต้องการจะเอาอีเมลนี้ไป บอกให้คนอื่นรู้นะครับในการส่งข้อมูล หรือว่าเรียกว่าอีเมล address นั่นเองนะครับอีเมล address ก็คือที่อยู่อีเมลของเรานั่นเอง เราจะเอาอีเมลเนี้ยไปให้คนอื่น ส่งข้อมูลส่งอะไรส่งงานส่งเอกสารอะไรมาให้เราได้เหมือนกันครับ หรือเราจะเอาที่อยู่อีเมลเนี้ยไปสมัคร Facebook สมัคร ไลน์ ไปสมัคร Twitter หรือจะเอาไป เรียกว่าเอาไปสมัคร True Money Wallet อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเอาที่อยู่อีเมลตรงนี้ไปได้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะ มันก็จะขึ้นจัดการบัญชี เราก็กดเข้าไปตรงจัดการบัญชีครับ ตัวนี้คือคือที่อยู่อีเมลของเรานะครับ ตรงล่างชื่อช่องของเราเนี่ยมันจะเขียนว่า อีเมลจุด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  at sign gmail com นะครับ เราก็นี่แหละคัดลอกตรงนี้เนี่ยคือ ที่อยู่ Gmail ของเรานะครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการดูที่อยู่ Gmail ของเราเองดูยังไง ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำตรงไหนสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ